รัฐมนตรีต่างประเทศหวังอี้ ตั้งโต๊ะ ให้สัมภาษณ์ เปิดเลยครับ เกมนี้ภาษาดุเดือดรุนแรงหนักหน่วง แล้วก็คล้ายๆกันกับที่มีส่งข้อความให้สถานทูตจีนในสหรัฐอเมริกาเนี่ยขึ้นข้อความว่าไม่ว่าจะเป็นสงครามภาษีสงครามการค้าหรือสงครามรูปแบบใด ถ้าหากอเมริกาต้องการทำแล้วก็จีนจะสู้ถึงที่สุด วันนี้ สับแสงภาษาลีลาของหวังอี้ดุเดือดรุนแรง ใช้คำว่าอเมริกันไม่ควรใช้กฎเถื่อน Law of the Jungle กฎแห่งป่า หมายความความป่าเถื่อน ที่จะมาใช้กับประเทศอื่นโดยเฉพาะประเทศที่เล็กกว่า อย่าใช้คำว่า might is right แปลว่าใครมีอำนาจคนนั้นครองโลก might is right แปลว่าอำนาจถูกต้อง คนอ่อนแอผิด เช่นนี้โลกอยู่ลำบาก พอนั่งเปิดแถลงข่าวปังปั๊บหวังอี้ซึ่งมีตำแหน่งสูงกว่าแค่รัฐมนตรีต่างประเทศนะครับ เป็นมุขมนตรี และดูแลเรื่องต่างประเทศให้กับพรรคและอยู่ใน ระดับสูงสุด อยู่ในโพลิตบูโรของพรรคคอมมิวนิสต์ด้วย ฉะนั้นไม่เพียงแต่ตำแหน่งรัฐมนตรีเฉยๆ แต่มีตำแหน่งวางนโยบาย เป็นมือขวาคนสำคัญ ใน ประชาคมโลกให้กับสีจิ้นผิง ฉะนั้นสิ่งที่หวังอี้พูดคือสิ่งที่สีจิ้นผิงต้องการสื่อสารโดยเฉพาะพุ่งตรงไปที่โดนัลด์ทรัมป์แน่นอน เพราะโดนัลด์ทรัมป์ 2-3 วันที่ผ่านมาในคำปราศัยต่อสภา และในการให้สัมภาษณ์สื่อ ก็พยายามยืนยันว่า จะต้องสู้ต่อไป และซัดจีนว่าเป็นหนึ่งใน ประเทศที่มีปัญหากับสหรัฐ หวังอี้วันนี้บอกเลยว่าถ้าประเทศใหญ่ ใช้นโยบายมีอำนาจย่อมถูกเสมอไป จะทำลายระเบียบโลกอย่างรุนแรง แล้วก็จะนำมาซึ่ง law of the jungle ซึ่งจะทำให้โลกนั้นอยู่ภายใต้กฎแห่งป่า กฎแห่งป่าคืออะไรคือประเทศที่เล็กประเทศที่อ่อนแอกว่า จะต้องรับกรรมหนักที่สุด หวังอี้บอกว่าประเทศมหาอำนาจ ควรจะต้องมีความรับผิดชอบ ในระดับสากล และจะต้องทำตามพันธกรณีต่อโลก ที่สำคัญก็คือว่าประเทศยักษ์ใหญ่ไม่ควรจะทำอะไรเพียงเพื่อที่จะตอบสนองผลประโยชน์ของตัวเองเท่านั้น แล้วก็ไม่ควรที่จะข่มเหงรังแกประเทศที่อ่อนกว่าด้วยพลังกำลังของตัวเอง เป็นการแถลงข่าว นอกรอบของการประชุมสภา ประชาชน กับที่ปรึกษาสภาที่ปรึกษาการเมือง ซึ่งเป็นการประชุมประจำปีที่ถือว่าเป็นอีเวนต์ทางการเมืองใหญ่ที่สุดประจำปีของจีน หวังอี้ถือโอกาสนี้เปิดแถลงข่าว หวังอี้บอกว่า ตอบคำถามนักข่าว บอกว่า อเมริกาตอนนี้ กำลังแสดงตนว่าจะถอยออกจาก บทบาท ที่ต้องรับผิดชอบต่อโลก ถามว่าตอนนี้จีนมองยังไงกับที่โดนัลด์ทรัมป์ ต้องการบอกว่าอเมริกา Make America Great Again America First และตอนนี้ระเบียบโลกกำลังผันผวนปั่นป่วน และบอกด้วยว่า อเมริกากำลังถอนตัวออก จาก WHO และออกจากสถาบันของ สหประชาชาติหลายแห่งรวมไปถึง สภาหรือคณะมนตรี สิทธิมนุษยชนด้วย และขณะเดียวกันทรัมป์ก็ได้มีการ แสดงวิสัยทัศน์ที่ต้องการยึด เช่นเกาะกรีนแลนด์ คลองปานามา และแคนาดา เห็นยังไง ถามป้อนคำถามให้กับหวังอี้ หวังอี้บอกว่าก่อนอื่นใดเนี่ย พื้นฐานของ อธิปไตย ความเท่าเทียม จะต้องสร้าง อยู่บนความเห็น ความเสมอภาคของชุมชนนานาชาติประชาคมโลก เราไม่สามารถจะอนุญาต ให้ผู้แข็งแรงกว่าตัดสินทุกอย่าง บนพื้นฐานของอำนาจของตัวเอง หวังอี้นี่พูดต้องการจะชี้ไปว่าอเมริกากำลังทำตัวเป็นนักเลงโต นักเลงหัวไม้นักเลงปากซอยที่คิดว่าตัวเองเนี่ยมีกล้ามใหญ่ก็สามารถที่จะสั่งการอะไรต่อมีอะไรได้ หวังอี้บอกว่ามหาอำนาจทั้งหลาย โดยเฉพาะ ต้องแสดงเป็นตัวอย่าง ในการ ยึดหลักธรรมาภิบาล นิติรัฐ และจะต้องต่อต้านการใช้สองมาตรฐาน และการเลือกปฏิบัติ และจะต้องไม่มีการใช้วิธีการข่มเหงรังแก ปล้นใช้คำว่าปล้นเลยนะปล้นตลาดโลก หรือใช้วิธีการปั่นตลาดตามความต้องการเพื่อตอบสนองผลประโยชน์ของตัวเองเท่านั้น หวังอี้เชื่อเห็นว่า ความสัมพันธ์จีนกับรัสเซียเป็นตัวอย่างที่ดี ว่ามหาอำนาจประเทศใหญ่นั้นควรจะมีความสัมพันธ์กันแบบไหน และบอกว่าทั้งสองฝ่ายเนี่ยได้พยายามที่จะหาทางที่จะอยู่ร่วมกัน ได้อย่างสันติโดยไม่ฝักใฝ่ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งไม่มีการเผชิญหน้า แล้วก็จะไม่มุ่งต่อต้านประเทศที่3ด้วย หวังอี้นี่ยกตัวอย่างรัสเซียนี่น่าสนใจ เพราะว่ามีคนกำลังวิเคราะห์ ว่าเป็นไปได้ไหมว่าโดนัลด์ทรัมป์ สิ่งที่กำลังทำอยู่ ขณะนี้ พยายามที่จะเสี้ยม ให้ จีนกับรัสเซียมีเรื่องระหองระแหงกัน ด้านหนึ่งทรัมป์เอาใจ รัสเซียมาก เอาใจปูตินมากอีกด้านหนึ่ง พูดจาในที่สาธารณะกดดันจีน กล่าวหาจีน แต่ว่าการที่หวังอี้วันนี้ยกตัวอย่างความสัมพันธ์ จีนกับรัสเซียผมคิดว่าเป็นการ บอกกล่าวไป ให้ประชาคมโลกเห็นว่า ถ้าทรัมป์พยายาม ที่จะ แยก จีนออกจากรัสเซียหรือรัสเซียออกจากจีนนั้น ไม่น่าจะใช่ ไม่น่าจะทำได้ เพราะหวังอี้บอกว่า จีนกับรัสเซียความสัมพันธ์นั้น มีความ มุ่งหวังเหมือนกันคือ ช่วยกันสร้างสิ่งที่ถูกต้อง ไม่โอนเอียงไปฝ่ายใดฝ่ายหนึ่ง ที่สำคัญคือเน้นไม่มีการเผชิญหน้า และจะไม่กระทำต่อประเทศที่3ด้วย หวังอี้บอกว่าความสัมพันธ์ระหว่าง มอสโกกับปักกิ่งนั้นเนี่ย มีวุฒิภาวะ มีความยั่งยืนและมีเสถียรภาพ แล้วก็จะไม่ถูกกระทบโดยเหตุการณ์บางอย่างชั่วครั้งชั่วคราว และจะไม่ถูกกระทบโดยการแทรกแซงของประเทศที่3ด้วย นี่ผมคิดว่าชัดเจน หวังอี้ต้องการ บอกกล่าวกับ ชาวโลก บอกกล่าวกับอเมริกาโดยเฉพาะแล้วก็บอกกล่าวกับทรัมป์โดยเฉพาะว่าอย่าคิด ว่า จะต้อง มีความสามารถในการแยก รัสเซียออกจากจีนด้วยวิธีการของทรัมป์นะ หวังอี้บอกว่า ในโลกปัจจุบันที่มีความผันผวนอย่างยิ่งนั้น มันคือ ความมีเสถียรภาพ ที่สองประเทศคือจีนกับรัสเซีย สามารถอยู่กันอย่างเหนียวแน่นและไม่ โอนเอียงไป ตามเกมของภูมิรัฐศาสตร์ นี่คือ สิ่งที่ผมคิดว่าหวังอี้ตั้งใจเลยนะครับ ตั้งใจที่จะ ชี้ให้เห็นว่า ใครก็ตามแต่ ที่ พยายามที่จะแยกจีนออกจากรัสเซียนั้นไม่สำเร็จหรอก เพราะนี่มันเป็นเหตุการณ์ชั่วครั้งชั่วคราว เป็นเหตุการณ์ที่ผันผวนปรวนแปรแต่ว่า จีนกับรัสเซียนั้นความสัมพันธ์มันหนักแน่น ไม่โดนกระทบด้วยเหตุการณ์ เฉพาะหน้าเหตุการณ์เป็นครั้งเป็นคราวเท่านั้น หวังอี้บอกว่าประวัติศาสตร์และความเป็นจริง สะท้อนว่า สองประเทศนั้นเป็นเพื่อนบ้านที่ดี และไม่สามารถ ที่จะถูก ขยับขับเคลื่อน เป็นเพื่อนที่จริงกันเพื่อน true friends เป็นเพื่อนแท้เป็นมิตรแท้ ที่ ร่วมทุกข์ร่วมสุข สนับสนุนซึ่งกันและกัน และก็พัฒนาร่วมกัน สำนักข่าวเซียนหัว บอกวิธีการของสหรัฐอเมริกานั้นไม่ใช่พฤติกรรมของมหาอำนาจโลกที่รับผิดชอบ วันนี้หวังอี้ปักหลักให้สัมภาษณ์ยาวเลยนะครับ 90 นาทีเลย แล้วก็โจมตีพุ่งไปที่สหรัฐอเมริกาเลย ว่า ประพฤติตน ไม่เหมาะสม ไม่สมกับที่เป็นมหาอำนาจ โดยเฉพาะสงครามการค้า หวังอี้บอกอเมริกาไม่ควรจะตอบแทน ความดี ด้วยความเครียดแค้น ไม่ควรจะ เก็บภาษีเพิ่มโดยไร้เหตุผล เพราะว่านี่ไม่ใช่พฤติกรรม ของมหาอำนาจที่รับผิดชอบ คือไม่ ปิดบังอำพรางแล้วล่ะระบุชื่อไปเลย เพราะว่าสินค้าจีนตอนนี้ถ้าเข้าอเมริกา จะโดนภาษีเพิ่มอีก 20% 20% นี่ across the board เลยนะครับคือทุกตัว ซึ่งเป็นวิธีการที่ทรัมป์บอกว่าเป็นการลงโทษจีน แล้วก็ไม่เหมือนกับแคนาดากับเม็กซิโกที่ทรัมป์ต่อรองและบอกว่าอ่ะ เอาเฉพาะภาษีรถยนต์ เก็บไว้ก่อนหยุดพักสักเดือนหนึ่ง เพราะว่าทรัมป์รู้ละ ว่าพอขึ้นภาษีอย่างนี้คนอเมริกันต่างหากที่เดือดร้อน อุตสาหกรรมรถยนต์ก็เลยมาร้องเรียนต่อทรัมป์ว่าโอ้ยอย่างนี้หนักเลยครับ ที่ท่านทำอย่างนี้หนักเลยครับ มันก็เลย ทำให้ทรัมป์ ต้องยอมถอย แต่สำหรับจีนนี่ไม่มีเพราะว่าจีนไม่แสดง บทบาทที่จะยอมสยบ จีนตอบโต้ทันที ขึ้นภาษีสินค้าอเมริกัน 10-15% แล้วก็พุ่งไปตรงที่เป็นสินค้าอาหารกับสินค้าเกษตร ไก่ ข้าวโพด ฝ้าย แล้วก็ยังมีการควบคุมการลงทุน จำกัดการลงทุนการส่งออกของ 25 บริษัทอเมริกัน โดยอ้างว่ามีปัญหาเกี่ยวกับความมั่นคง จีนนะครับ ลงโทษ ไม่ยอมให้ 25 บริษัท ในการที่จะทำธุรกิจเพราะจีนอ้างว่ามีความเสี่ยงทางด้านความมั่นคง มาตรการทั้งสองฝ่ายเนี่ยมันมีผลกระทบต่อการค้าทั้งสองฝ่ายไม่ต่ำกว่า เป็นแสนแสนล้านดอลลาร์เลย เพราะว่ายักษ์ใหญ่ทั้งคู่ค้าขายกันเยอะทั้งคู่หวังอี้บอกอย่างนี้บอกว่าความสัมพันธ์ทางเศรษฐกิจและการค้าระหว่างจีนกับอเมริกานั้น มันต้องอยู่บนพื้นฐานของการปฏิบัติต่อกันอย่างเท่าเทียม ต้องเสมอภาคและต้องถ้อยทีถ้อยตอบแทนกัน reciprocal แต่ equitable ด้วย reciprocal นี่ทรัมป์ใช้ reciprocal แปลว่าต่างตอบแทน คุณทำให้อย่างนี้เราก็ทำตามนี้ คุณขึ้นเราก็ขึ้น คุณลงเราก็ลง แต่ทรัมป์ใช้คำว่า reciprocal tariff เนี่ยภาษีเนี่ยเป็นการตอบโต้ โดยบอกว่าประเทศอื่นเอาเปรียบอเมริกาขึ้นภาษี อเมริกาคิดภาษีน้อยกว่า ทรัมป์ก็เลยต้อง reciprocal คือต้องตอบแทน แต่ตอบแทนความหมายทรัมป์นี่คือแก้แค้นนะครับ ฟันกลับ แต่หวังอี้เน้นคำว่า equitable เสมอภาค นี่คือเป็นภาษาจีนที่แปลภาษาอังกฤษหวังอี้บอกว่าถ้าทั้งสองประเทศเลือกที่จะร่วมมือกัน ก็จะได้ประโยชน์ทั้งคู่ ก็จะเป็นวินวิน คือชนะทั้งคู่ ก็จะสามารถบรรลุเป้าหมายของการที่ทั้งสองฝ่ายได้ประโยชน์วินวิน แต่ทางตรงกันข้าม ถ้าฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งใช้แรงกดดัน แรงกดดันอย่างต่อเนื่องไม่ลดละ จีนก็จะตอบโต้อย่าง แข็งขันเช่นกัน หวังอี้บอกเลยนะ หวังอี้นี่ต้องเรียกว่าเป็นนักการทูต รุ่นลายครามเลยแหละ อยู่มายาวนาน รู้จักการเมือง ระหว่างประเทศอย่างดีโดยเฉพาะมองจากแง่จีน แล้วก็ยังเน้นอีกนะ ว่าจะต้องเคารพในกติกาพื้นฐาน เกี่ยวกับความสัมพันธ์รัฐต่อรัฐ ซึ่งเป็นหัวข้อหลักสำคัญสำหรับ ความสัมพันธ์จีน กับอเมริกา หมายความว่า ต้องใช้กติกาพื้นฐานอย่าออกนอกลู่นอกทางอย่าเล่น ผิดกติกา หวังอี้บอกว่าไม่มีประเทศไหนนะควรจะฝันจินตนาการ ว่าจะสามารถ คุกคาม กดจีน และยังสามารถรักษาความสัมพันธ์ที่ดีกับจีน ไม่ได้ จะรักษาความสัมพันธ์ที่ดีกับจีน ต้องไม่ใช่ทั้งกดแล้วก็บอกว่าเราดีกัน บอกว่าไม่ได้ ทำอย่างนั้นไม่ได้ หวังอี้บอกว่านี่มันเท่ากับเป็นพฤติกรรม สองหน้าเนี่ยถ้าด้านหนึ่งกดดันอีกด้านหนึ่งบอกโอ้ยเราดีกันนะ อย่างนี้จีนถือว่า พฤติกรรมสองหน้าซึ่งไม่ดีสำหรับความสัมพันธ์ ไม่ดีสำหรับเสถียรภาพของความสัมพันธ์ทั้งสอง หรือ ไม่ดีสำหรับการสร้างความไว้เนื้อเชื่อใจซึ่งกันและกัน เพราะจะไว้เนื้อเชื่อใจซึ่งกันและกันเนี่ยมันต้องไม่ใช่เล่น ด้านหนึ่งกดดัน ด้านหนึ่ง บอกเราดีกัน ฉะนั้นอย่าเชียวอย่ามโนอย่าจินตนาการว่าคุณเล่นเกมนี้กับเราได้ จีนบอกว่าบางทีบอกจีนไม่เคยยั่วยุให้เกิดเรื่อง แต่เราก็ไม่กลัวการยั่วยุนี่ ถ้าหากมีการกดดันเราอย่างหนักหน่วงรุนแรงหรือมีการคุกคามหรือมีการ ข่มขู่ จะไม่มีทางที่จะมาสร้างความหวั่นไหวให้กับความมุ่งมั่นของประชากร 1,400 ล้านคน ไม่มี จะมาแบล็กเมลจะมากดดันจะมาขู่เข็นเรา จะไม่มีทางที่จะทำให้ จิตวิญญาณ ความมุ่งมั่นของชาวจีน 1,400 ล้านคนนั้นหวั่นไหวได้ และมันก็จะไม่มีทางยับยั้ง การ รุกไปข้างหน้า ของจีน การฟื้น ความยิ่งใหญ่ ไปข้างหน้า อย่างที่ประวัติศาสตร์ได้จารึกมายาวนานตลอด สังเกตครับว่าช่วงหลังนี่ภาษา ของ เจ้าหน้าที่จีนนั้นหนักขึ้นแรงขึ้นตลอด แรงขึ้นกว่าปกติ หนักเนืองขึ้นกว่าปกติ ฉะนั้นแสดงว่าตอนนี้จีนลุกขึ้นมา เผชิญหน้าก็เผชิญหน้าแล้ว ตรงนี้แหละครับที่มันหวั่นไหว หวั่นไหวไปทั่ว กระทรวงต่างประเทศจีนเองออกมาเตือนเมื่อวันอังคารนะครับว่าจีนพร้อม ที่จะทำสงครามกับสหรัฐไม่ว่าจะเป็นรูปแบบไหนจะเป็นสงครามเศรษฐกิจหรือสงครามอื่นรูปแบบใด แถลงการ โฆษก ของกระทรวงต่างประเทศจีนชื่อหลินเจี้ยนเนี่ย แถลงเมื่อวานนี้ก็ภาษาแนวเดียวกับหวังอี้วันนี้คือแรงและดุ และหมัดต่อหมัด หลินเจี้ยนโฆษกกระทรวงต่างประเทศจีนพูดบางก่อนว่าการข่มขู่คุกคามไม่ทำให้เรากลัวนะ การพยายามรังแกเราก็จะไม่ประสบความสำเร็จ การใช้แรงกดดัน การขู่เรา ไม่ใช่วิธี ที่จะมาคบหากับจีน นี่ คืออย่ามา ใช้ภาษา ดุดันดุเดือดกับเราไม่ได้เราไม่ยอมรับหรอก ทำเนียบขาว บอกว่าที่จำเป็นต้องขึ้นภาษี จีน ทำเนียบขาวในที่นี้ก็คือทรัมป์คนเดียวนั่นแหละครับ แต่ที่ทรัมป์อ้างว่าที่ต้องขึ้นภาษีสินค้าจีนเข้าอเมริกาก็เพราะ จีนไม่ได้ทำอะไรเกี่ยวกับการหยุดยั้งการไหลเท ของยาเสพติดเฟนทานิล ซึ่งโฆษกกระทรวงต่างประเทศจีนบอกว่า อันนี้มันเป็นข้ออ้างไร้สาระ ข้อแก้ตัวไร้สาระที่จะมาโยนบาปให้กับจีน บอกวิธีการที่ถูกต้องนั้นก็คือปรึกษาหารือกันอย่างเท่าเทียม และเคารพซึ่งกันและกัน โฆษกจีนบอกว่าถ้าอเมริกา มีวาระซ่อนเร้นอย่างอื่นอยู่ในใจ แล้วถ้าหากสหรัฐ ต้องการทำสงคราม ไม่ว่าจะเป็นสงครามภาษีสงครามการค้าหรือสงครามรูปอื่นใด เราพร้อมที่จะสู้ ถึงที่สุด ต้องถือว่านี่เป็นภาษาแรงที่สุดเท่าที่เราเคยได้ยินมาแล้ว และข้อความนี้แหละที่ไปขึ้นอยู่ใน เว็บไซต์ ของสถานทูตจีนที่อเมริกา ในวันต่อมาครับ ที่น่าสนใจคือจุดยืนของจีนเกี่ยวกับเรื่องสงครามยูเครนด้วยเนี่ยอยู่คนละข้างกับอเมริกาเลยนะครับเมื่อวานนี้ หวังอี้บอกว่าการเจรจายุติสงครามยูเครนเนี่ย จะตัดสินโดยอเมริกาและรัสเซียสองประเทศเองไม่ได้ ต้องให้ ยูเครน และยุโรป เข้าไปมีส่วนด้วย นักข่าวถามรัฐมนตรีต่างประเทศจีนหวังอี้ว่า บทบาทจีนจะเป็นยังไงในการเจรจาระหว่างรัสเซียกับสหรัฐในการ หยุดยั้งสงคราม ซึ่งหวังอี้ก็บอกว่า ยูเครนเอง และ ยุโรปควรจะอยู่บนโต๊ะเจรจาด้วย เพราะว่าเรื่องนี้ไม่ควรจะ เป็นเรื่อง ที่เพียงสองประเทศ คืออเมริกากับรัสเซียเท่านั้นที่ตัดสิน หวังอี้บอกว่าตั้งแต่สงครามยูเครนเกิดเนี่ย จีนได้พยายามสนับสนุนให้มีการเจรจา และ การต่อรอง โดยหาทางออกทางการเมือง หวังอี้บอกว่าจีนรู้ดีว่า ต้นตอของวิกฤตนั้นมันซับซ้อน แต่ว่าความจริงข้อหนึ่งมันชัดก็คือ ความขัดแย้งไม่มีใครชนะ และสันติภาพไม่มีผู้แพ้ สงครามไม่มีใครชนะสันติภาพไม่มีผู้แพ้ การเจรจาบนโต๊ะ ที่จะ ระงับความขัดแย้ง ต้องเป็นจุดเริ่มต้นของสันติภาพ และหวังอี้ก็บอกว่าทุกคนก็หวังว่าจะมี ผลที่ยุติธรรม ที่ยั่งยืน และที่ มีประสิทธิภาพ ที่ทุกฝ่ายสามารถยอมรับได้ หวังอี้บอกว่าจีนพร้อม ที่จะเดินหน้ามีบทบาททางด้านสร้างสรรค์ในการช่วยแก้วิกฤต และก็หาสันติภาพที่ยั่งยืน ตามความต้องการของ ผู้มีส่วนเกี่ยวข้องร่วมกันกับประชาคมโลก ภาษาของจีนนี่ จะ เป็นผู้หลักผู้ใหญ่มีวุฒิภาวะ ไม่บุ่มบามไม่ร้อนแรงไม่หัวร้อน แล้วหวังอี้ก็บอกว่ามองกลับไปข้างหลังเนี่ยมองย้อนกลับไปเนี่ยความจริงตั้งแต่แรกเนี่ยสงครามนี้น่าจะหลีกเลี่ยงได้ด้วยซ้ำเพราะว่าทุกฝ่าย ควรจะเรียนสรุปบทเรียนจากวิกฤตครั้งนี้ เพราะว่าคำว่าความมั่นคงมันต้องเป็นเรื่องของทุกฝ่ายและต้องเท่าเทียมกัน ถ้าประเทศหนึ่ง อ้างถึงความมั่นคงตัวเอง ความมั่นคงของประเทศนั้นต้องไม่ไป ล้ำเส้น ความ มั่นคงของอีกประเทศหนึ่งแปลว่าประเทศหนึ่งมั่นคงไม่ใช่แปลว่าอีกประเทศหนึ่งต้องไม่มั่นคง นี่เป็น แนวทางที่หวังอี้พยายามที่จะบอกกล่าว กับทุกฝ่ายว่าจีนนั้น ต้องการเห็นการเจรจาที่ ผู้ที่เกี่ยวข้อง ทั้งหมด ต้องอยู่ใน ลูปของการเจรจา ไม่ใช่ปล่อยให้ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเท่านั้น ที่หรือสองฝ่าย ที่มาตัดสินอนาคต นี่คือหลักใหญ่ที่สร้างความ ปั่นป่วน ผันผวนอย่างหนัก แล้วเราก็ยังไม่รู้ว่า มันจะจบยังไง เพราะว่าถึงแม้ว่าทรัมป์จะบอกว่าทั้งเซเลนสกี้ และปูติน มีความพร้อมแล้วที่จะเจรจาแต่ยังมองไม่เห็น ว่าที่ว่าพร้อมนั้น มันเป็นยังไง มันจะนำไปสู่ การต่อรองเงื่อนไข เพราะว่า มีการถล่มโจมตีกันหนักขึ้นอีก รัสเซียถล่ม ยูเครนหนักขึ้นอีก จึงไม่มีใครสามารถมั่นใจได้แล้วว่า ตกลง สันติภาพมันจะมาได้จริงหรือ ถ้าหาก การถล่มโจมตีนั้นยังหนักหน่วง ชนิดที่ว่าไม่รู้จะไปจบยุติอะไรตรงไหนอย่างไร แต่สำหรับจีนแล้วการที่หวังอี้เปิดโต๊ะแถลงข่าวอย่างดุดันเช่นนี้ บอกว่าอย่าเอากฎป่ามาใช้ อย่าใช้วิธี คุกคามข่มเหงรังแกคนอื่น ประเทศใหญ่ ต้องเป็นประเทศรับผิดชอบ ประเทศใหญ่ต้องไม่ใช้กำลังที่แข็งแรงกว่าไปรังแกประเทศที่อ่อนแอกว่า มิฉะนั้นโลกจะไม่สงบ ดังนั้น ภาพที่เราเห็นวันนี้ มีสองมุม มุมหนึ่งหวังอี้ต้องการซัดกับทรัมป์ สีจิ้นผิงยังไม่ต้องพูดนะครับ งานนี้ส่งหวังอี้ออกมาซัดก่อน จากนั้นหวังอี้ก็ต้องการเน้นว่าความสัมพันธ์ระหว่างสหรัฐกับรัสเซีย ใกล้ชิดกันยังไงก็ตามแต่ทรัมป์จะบอกว่ารักใคร่กับปูตินอย่างไรก็ตามแต่ แต่ไม่สามารถที่จะ ปิดบังข้อเท็จจริงที่ว่าจีนกับรัสเซียนั้น ความสัมพันธ์นั้น มิอาจจะ เขย่าโดยประเทศที่สาม ต้องเรียกว่า หนักแน่นอย่าง ภูผากันเลยทีเดียว ความสัมพันธ์ระหว่างจีนรัสเซียก็เคยประกาศว่าไร้ข้อจำกัดนะครับ คำว่าไร้ข้อจำกัดนี่มีความหมายมาก และจุดนี้จะพิสูจน์ว่าถ้าทรัมป์ ตีสนิทกับปูติน แต่ขณะเดียวกันก็ทำให้จีนรู้สึกว่า ไม่มี ความสำคัญละสำหรับทรัมป์เนี่ย ปูตินจะวางตัวอย่างไร เพราะปูตินก็คงอยากที่จะได้ ความ ช่วยเหลือจากอเมริกา แต่ขณะเดียวกันก็ไม่สามารถ จะทำให้ความสัมพันธ์กับจีนนั้นหวั่นไหวนะครับ เพราะว่ารัสเซียถ้าไม่มีจีนเนี่ย เหนื่อย แล้วก็จะทำให้ มองไม่ออกว่า มันคือ ทางออกที่ถาวรได้จริงหรือเปล่า เพราะว่าทรัมป์อยู่ 4 ปี แต่ความสัมพันธ์ระหว่าง ปูตินกับสีจิ้นผิงนั้นอยู่ไปได้เรื่อยๆทั้งสองคนไม่มีเทอม ไม่ต้องลาออก ไม่ต้องก้าวลงจากตำแหน่ง นี่คือจุด ที่ เขามองว่าเป็นข้อได้เปรียบ ของทั้งสองคนนี้ทรัมป์นี่ จะอยู่ครบ4 ปีหรือเปล่ายังไม่รู้เลยครับ ด้วยพฤติกรรม ของ ตัวทรัมป์เองนี่แหละฉะนั้นมันจึงเป็นเรื่องใหญ่ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามครับ สวัสดีครับ โดยด่วนเลยนะครับไปกดติดตาม subscribe Suthichai Live ใน YouTube และกดแชร์กดไลค์อย่าลืมกด Super Sticker Super Chat ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามสร้างชุมชนทั้งหมดให้เป็นชุมชนใหญ่ที่สุดสมาชิกวันนี้ 1,420,000 แล้วครับเราให้ได้2 ล้านใน 6 เดือนนะครับช่วยกันทุกท่านครับ